มาถ่ายรูปโอ้โห นี่ครับ และติดตามไปด้วยน้องแฟรงค์นะครับ และก็น้องเพชร พบกับดาวร้าย คงพักลูกท่าเรือนะครับ งานประจำก็แสดงลิเกครับงานดิเรกก็สอนสุนัข นี่ครับ
พอเริ่มเรื่องก็ไม่ต้องรอต้องสารต่อ ให้กระเตื้อง อยากให้หลานนั้นรุ่งเรือง เป็นเจ้าเมืองคนใหม่ ต้องใช้สมองครองเมือง ถึงจะเกิดเรื่องแตกร้าว เราทำเพื่อหลานของเรา นั่งคิดทุกข่าวควรใคร ใครจะเดือดร้อนเพราะเรา ก็เรื่องของเขา อะไร
แค้นที่สุดปุดฝ่ายซ้าย กูหมดความหมายหม่นมอง ขาทั้งคู่เคียงคู่ครองหมดความเรียกร้องโชคร้าย
ความศรัทธา ฟังข้าเถิดท่าน มันคงอีกนานยิ่งนัก คงไม่รุ่งเรืองในเรื่องความรักอีกทั้งเรื่องอยากเป็นใหญ่ เราอยากมุ่งหวังสร้างประวัติ อยากปฏิวัติ โดยไว
ท่านลุง ฟ้าเบื้องบนส่งข้าทีขายุมาเกิด แต่ทำไมเล่า ต้องส่งเสด็จพี่อารยัน มาเป็นคู่แข่งที่สำคัญ เราเป็นถึงลูกฝ่ายซ้าย ก็เจ็บใจพออยู่แล้วท่านลุงแล้วที่สำคัญ เรวดีหญิงที่ หลานรักหลานหวง หลานไม่ได้ครอบครองแม้แต่นิดถ้าเป็นอย่างนี้จะเอายังไงดีท่านลุง
หลานลุง นี่เจ้า จะมัวตัดพ้อตัวเองไปใหญ่แล้ว หลานรู้สถานะของตัวเองแล้วสิ จริงอยู่ที่หลานเป็นราชบุตรฝ่ายซ้าย แต่ตอนนี้กษัตริย์ธรรมาทิตเสด็จพ่อของหลาน ก็หลงไหลซะสมีเสด็จแม่ของหลานเนี่ยงอหัวไม่ขึ้น
ท่านลุง
ไม่ว่าจะขอสิ่งใด หลานก็ได้ตามใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างและถ้าเป็นอย่างนี้ หลานจะกลัวไปยังไงในภายภาคหน้า ไม่ต้องกลัวไปหรอกตราบใดที่มีลุงอยู่ ลุงนี่นะจะหาทางผลักดันหลานเอง ตอนนี้ สิ่งสำคัญที่ลุงอยากให้หลานทำมากที่สุด ลุงอยากให้หลานมีเมียซะก่อน
มีเมียอย่างนั้นเหรอลุง
ถูกต้องแล้ว
ท่านลุง ถ้าในเมื่อเร็วดี เป็นถึงพระคู่มั่นของเสด็จพี่อายัน แล้วหลานจะทำยังไง
ใช่แล้วพระองค์ท่าน ถ้าพระองค์ท่านทำแบบนี้มันจะดีหรือพี่ค่ะ ก็อย่างที่ลุงบอก จะทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวหน้าอินหน้าผมทั้งนั้น เพราะว่ากษัตริย์ธรรมาทิตย์ ต้องเข้าข้างหลานอย่างแน่นอนเพราะมีเสด็จแม่ของหลานคอยช่วยอยู่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีลุง ถ้าในเมื่อ องค์จอมกษัตริย์ธรรมาทิตย์หรือเสด็จพ่อ กำลังหลงไหลเสด็จแม่ก็ของฉันอยู่อย่างนั้นแล้วก็ ความหวังของหลาน ก็คงจะสุขสมแน่เลยท่านลุง
แน่นอนหลานลงไปเถิด พระหลานหลวงคงอยู่ในอุทยานรอหลานอยู่เป็นแน่โชคดี
คอยฟังข่าวดีได้เลย คิดเสร็จดังตั้งใจเอ้ยไม่อยู่ช้าเอ้ยจะเดินทางมุ่งหน้า เอ้ยในวันนี้เอ้ยไม่รีรอ
และแล้วสองก็เดินทาง และสลับ